กราบซะอย่าศูนย์อย่าศูนย์กราบซะ
โอ้
กราบซะกราบแล้วอย่าศูนย์อย่าศูนย์โย โอโสโยโอโสโยโกโสโยกราบซะกราบสากราบสากราบเสียกราบสากราบสาสาธุเด้อกราบสากราบเสียไหว้เสียไหว้เสีย ไหว้เสียวันทา
โอ้ อืม
อาหังวันทา สาธุโนพันเต กัจฉิกรณัฏฐายะอาคัจฉาหิมามะมา มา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 โกสาโอสากาสากาสาโสโสตังสามี ยะมหังอะหังวันทามิขอให้มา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  มาเสียมาซะ โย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 
อืม
ปูหยังเนาะปู
อ่ามาซะสามตัวจงมา อืมเอามุนเด้อปูเด้อ มามามา มันเป็นแรปเปอร์เว้ยพี่น้อง
ฟัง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 
โอ้โอ้ครับ
ฟัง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  ฟังซะฟังซะฟังซะ ห้าห้าห้า เก้าเก้าเก้า สอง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 
โอ้ โอ้ หืม หืม เอา ไม่ได้สัมผัสอยู่ปู มาจะใส่อีกนอกบานเนี่ย
ตั้งกล้องไว้ท่านแล้วอยู่ปู
โอ้ตั้งกล้องมาแล้วอยู่
หาลงอยู่ผู้ทางหนึ่งจอหนึ่ง
หืมเป็นได้บาทนี่หืม โอ้ก็ตั้งใจฟังไว้สั่นนะปูเอ้ย
เลยว่าเฮ็ดหยัง
อืมฟังฟัง
อ่าเดี๋ยวก่อนเออ
หืม
ว่า เราลงมาก่อนมหาเฮงจะจอดรถนั่นเนาะ
ปู
ไอ้ลงมาแล้วปู
ไผปู
มาแต่
ว่า
มาจะใส่
ไสล่ะอืม
จัก
หือ
ว่ามาเทิงภูอ่ะงั้น
ปะทู
ผู้ใดล่ะ
มาตามคันดำนี่
ห้วย
โอ้มานำคันดำ
โอ้ ย
เออ
ห้วย
ผู้ใดล่ะ
รถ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 ยังอยู่นี่แน่ เราลงมาก่อนเลย
เออเราเรามานำรถดำแต่ว่าเรามาเนี่ยเราเลยลงจากรถก่อน
โอ้
ก่อนดินี่
โอ
อืม
รถ้มาชะลอตรงนั้นก็เลย
มาจากผู้
ลงมาเลย
โอ
ผู้ใด
อืม
ว่ามาจา
เนาะบาดนี้
้
กภูว่างั้น
ป้าโทษ
ลูกหลานก็
ภู
ป้า
บ่ได้รู้จักนี่ผู้เนาะ
มาจากภูนู่นด้วยนี่ว่างั้น
อืม
โอ
ผู้หยัง้ปูเอ้ยอยู่แถวนี่ก็มาบอกเลย
เอาภูภูภู
โอ
ผู้
้
เออ
ผู้ใดล่ะชื่อผู้
บอเขาบอบอกภู
โอ
ลูกห้ลานก็บ่รู้จักเด้บัดนี้
ผมยาวเตะเซ
ผมหึ
ผมยาว
โอ้เพิ่นดำมาเป็นผมยาว
ว้าย
ยาวดิ คืนนี้จะอยู่นี่นะคืนนี้
โอ้เพิ่นมาบ้านจากหลอก
เออ
ป้า
นำรถดำนี่มาว่างั้น
ป้าโทษ
โอ้
โอ้ขี่รถดำมาติปู
อ่า
อ้าวว่าจะใช้เนาะที่บ่ได้เรียนเชิญเพิ่นขึ้นเนาะ หืมเพิ่นมาดำแบบใดเนาะ
ฮะ มาจากภูนู่นตัวนี้ว่างั้น
ว้าย ผมยาวอีกต่างหาก
ผมยาวดิ
ว้าย
เดี๋ยวเนอะ
อืม เออมา
ยาวก็ประมาณทักกึ่งกลางหลังนี่เนี่ย
ว้ายบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยเนาะบาดนี้เนาะ
สิมาให้โชคบ่
เป็น
มา
เนาะปู่
โยมก็บ่แม่นเป็นฤาษีก็บ่แม่น
หือ ห่วย
แต่เป็นผมยาว
ห่มขาวบ่ปู่ บ่
บ่ธรรมดา
บ่ใส่เสีย
ใส่
อืมห่วย มาแต่ทางใดเนาะ พระก็บ่แม่นโยมก็บ่แม่น
บ่
ห่วย
เป็นผู้อยู่ภู อยู่ภูแท้ๆเลย
โอ้เพิ่นอยู่ภูเลย
มาแต่
อืมอยู่บนภูเลย
ผู้ ผู้ทรงศีลบ่เนาะ
ผู้ทรงศีล
มาจากไหนเนาะ
เรามานี่แหละเรามาลงตรงกองหินนั่นแหละ
โอ้
เห็นบอกกองหินนั่น
ครับ โดดลงเลย
โดดลงเลย
โอ้เดี๋ยวจะว่าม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 า
อืม
ฟัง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 
เออ
อ่า
กราบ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 
อ่า อืม เดี๋ยวจะว่าสั่นพี่น้อง
ตัวได้ระบาดนี่ปู่
เออก็ข้าฟังเนาะบ่ได้
อืม อืมตัวไหนเนาะหึ เขียนอะไรบ่ล่ะ
ท่านได้เขียนเหรอปู่เอ้ยมันฟังอยู่นะ
เออข้าฟัง
เออ
ปู่
ฟังอยู่บ่
ฟังแล้วเลยลืมหมด
บอกเลขอยู่บ่
ท่านได้เขียนอยู่นะแม่
โอ้บ่ได้
เออ
ตั้งกล้องมันแล้วอยู่พี่เนาะจอนี่เนาะกำลังตั้งเนาะ
เออตัวไหนพี่น้อง เอฟ ซี
กำลังจูดอยู่พุ่นทั้งนึง
กำลังสัมภาษณ์กันอยู่
เออ
ปู่ชีพขาวบอกพัดว่าโอ้บ่รู้ครับผมบ่รู้
คันอยู่แถวนี่ก็มาอีกแล้วปูมาย้ำแน่ลูกหลาน
เนาะ อ้าวฟังแล้วได้ยินเข้าใจเด้แต่ว่าลืมไปแล้วว่าคั่น
เออ เออมาย้ำอีกแล้วปูแล้วจะได้เอิ้นถึกมาแต่ผู้ใดก็จะได้เอิ้นถึกแต่ปู
หือ บ่ได้ตั้งหลักเลยเนาะ
มาจากภูมาจากภูเลยเนี่ยนะเขามา
เออ เออ
โอ้เพิ่นสิมาให้โชคอยู่ว่างจอกหลอกบ่ปู่
โอ้
ก็จะมานี่นะคืนนี้อยู่นี่แท้คืนนี้
โอ
ยังบ่กลับ
้
นั่นแหละอยู่แถวนี่ก็มาย้ำอีกแน่ปู
ว่าจำ
ลูกหลานจะได้เอิ้นถึก
จดก็บ่ได้จดได้
ท่านได้เขียน
เออท่าน
บาดเลย
ฮอดชื่ออยู่พุ่น
เนี่ยมีหยังจังอย่างอยู่
วะ
ตั้งตัวบ่ทันเลยเนาะ
โทรศัพท์หัวแต่สิจกออกมาว่าสิเมืองวันที่อยู่ว่าจะให้ปู่
เออ ข้าฟัง
อืม
อยู่พุ่น
ปูแล้วบ่ท่านได้เฮ็ดหยังอยู่
เอา
โอ้ย
ไม่ได้ทิ้งกับข้างเธอเลยอยู่พุ่นเพราะได้บ่ายอยู่
มันมาจังไดเนี่ย
มาตั้งไหนเนาะบาดนี่ หือ
มาอันนี้ยิ่งกว่าสายฟ้าแลบด้วยนี่
โอ้
โอ้ย
ว่า เรียกว่าทะลุป้องเถอะเว้ย โอ้ ได้ยินว่าพี่น้องเพิ่นว่าจังได โอ้ย ได้ยินแต่ว่าแต่ว่ารู้ว่าอันดับใดเด้อได้ยินแต่แต่ว่ามีอิหยังแหน่
สอง
สอง
มีแต่สอง
สองห้าเก้า แม่นบ่ หรือว่า เก้าสองห้า
หามาก่อนนี่ล่ะ
ห้าบ่
เถียงกันแล้วพี่น้อง
มันจำบ่ได้พี่น้องจำบ่ได้ได้บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเร็วกว่านี้
อืม
อืมอืม
ทุกเที่ยวตัวเพิ่นสิให้เนาะ
เอาเอาแล้ว
โอ้อืม
กำลังตั้งนะโมอยู่บ่แม่น
ตั้ง
เออตั้งนะโมแล้วปู่
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าพ่อพ่อกราบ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 ว่าซั่น
ตั้งนะโมกราบกราบ
อืม
อืมก็เลยตั้งหลักบ่ได้ว่า
เออ
อืม
เนาะ
เพิ่นว่าตัวใดก่อนบ่พี่น้องเอ้ยสามตัวอยู่ว่าหั่น
ได้ยินแต่สามพุ่นละปู่ได้ยินแต่สอง
สองห้าเก้าบ่
อืม
หรือสองเก้าห้าคาดว่าซะ
ม่นต์มาเด้อปู่
เอาตัวใดเนาะตั้งสิตรงเนาะ
มาย้ำเด้อบัดนี้
จำไว้ดีพี่น้อง
<laughs> เร็วเกิน
แอดมินบ่ได้ตั้งท่านได้ตั้งหลัก
เราเราไปนู่นเลยทีนี้
โอ้เพิ่นลงไปเมืองเมืองจากหลอก
อืม
โอ้เพิ่นลงไป
ลงไปห้วย ลงไปบึงบอกเออ
ฟาร์ม
ว่า
โอ้ลงไปเล่นน้ำลงไปหาหมองน้ำ
ตอนที่ว่าเป็นเสียงเอ็กโคเหรอ
เออเนาะเพิ่นบอก
เออ
แค่ว่า
ซ้ำๆไหม
เพราะว่ากราบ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 อืม
อืมกราบละมันเว้าย้ำย้ำ
ฟัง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 
อืม
เออเออเออ
ฟังฟัง
โอ้เสียงแบบเอ็กโคนี่บอก
ว่าไม่เปิดเอ็กโคใส่เสียดิเลย
เออ
เอาสิมาแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ก็เลยข้าจะฟัง
เออ แล้วจับ
ถามอยู่เพิ่นก็บ่บอกอืม
เขียนกับพ่อได้เขียนอยู่
จะขึ้นมาอยู่
มาใหม่ เออมามาปู่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มาเพราะกำลังลงไปเยี่ยมยาม
อืม
คณะเขาอยู่นู่นน่ะ
ผ่านมากก็ได้มาซื่อๆต้นนี่ผ่านมานี่
อืมเพิ่นผ่านมา
อืมก็เลยเห็นรถก็เลยขึ้นรถมาเนาะ
โอ้ก็เลย โอ้
อย่างนี้เนี่ยจะถูกเนอะเลข
ฮะยังไงปู
แบบนี้จะถูก
นี่ครับปู่
ที่คัดมาลักษณะนี่
โอ้
มาไวๆจังซี่บ่ปู่
มาแบบบ่ต้องมีปีมีคุยเลยวันนั้นก็มาแบบนี้นะ
อืมบ่ได้เขียนฮอดหนังอยู่ปู่เอ้ยมาแบบ
โอ้ ว่า
พอพอจำได้อยู่บ่
ไหนมา
อะไรปู
แจ็คโคมาเลยเนาะจักแล้วจัก
อืม
อืม
ห้าเพิ่นว่าห้าก่อนอยู่เนาะ
หาก้อนบ่
เออห้า
หาสองเก้าบ่แม่
เออ
หาเก้าสิ
ห้าห้าอยู่เนาะย้ำเนาะเว้าเพิ่นสิเว้าย้ำเนาะ
เพราะว่าต้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังนี่พี่น้องไอ้นี่จำบ่ได้ดี
มันเป็นแบบเอ็กโคนี่บ่
เพราะว่าเพิ่นมาแบบกระทันหันเลย
อืมห้าล่ะคิดว่าเพิ่นเว้าก่อนห้าล่ะ
ปุ่น
ห้าห้า
ฟังเสียงกิ่ง
อ่า
ห้า
จกพี่น้อง
ห้าสองเก้านี่ล่ะ
ห้าสองเก้า
เออนี่ล่ะเพิ่นเว้านี่ล่ะ
เอาเอา เขาว่า
นู่นน่ะลงลงไปฟาร์มมันน่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ ปู่ฤาให้ปู่ฤาษีเชิญใหม่เพิ่นว่าโอ้ เอฟซี ก็นะ
อืมเชิญ
โอ้
ขอบพระคุณมาก
เชิญเพิ่นมาใหม่ติ
เออ
ๆอืมคอมเมนต์เพิ่นน่ะ
ว่าจังแล้ว
ขอบคุณค่ะชัดเจนไหมเนาะทางไลฟ์สดเป็นจังได
โอ้ท่านบอกว่าห้าเก้าสอง บอกพี่น้องผู้
อ๋อฟังเอา
เออเอา
ใดที่
พิจารณาเอา
เออ ฟังท่านกับท่านฟังบ่ท่านก็
อืม เพราะว่า
ตามให้
อืม เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นเอ็กโคเนาะ
อืม
ห้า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  ยังสิแม่นบ่
เออ
อืม โอ้ยบอกจำยังบ่จับเลยพี่น้องเอ้ย มาเร็วโพดเว้ย
ท่านนี่กราบเลี้ยวอยู่
นั่นเฮ็ดหยังอยู่แล้ว
<laughs> เออ อันนี้กราบแล้วอยู่ โอ้ ปู มาจะใส่เนาะเนาะคือจะมาขี่รถมานำแท้เนาะ
อืม
อืม
ให้โชค เอฟ ซี บ่เนาะ
อ่า
อืม
นี่คนละตัวเนาะกับทะเบียนรถก็ได้
อืมโอ้
เนาะ
อืมบ่มีเด้อ
อืม อืม อ่า อืม อืม
ชื่อว่าปู่ทองนะ
หืม
ปู่ทอง
ปู่ทองเออ
ปูทอง
อืมอืมก็เคยไปหาเราอยู่อืม
ปู่ทอง
อืม
อยู่ไสน้อบัด
อืม
ปู่ทอง
ก็เคยไปหาเราอยู่
โอ้เคยไปหาเพิ่นอยู่
อืม
อยู่เทิงภูติ
ลัดขึ้นหมองได้เนาะบัด
ปู่ทอง
อืม
โอ้ปูทอง
ไกลอยู่บ่น้อภูนี่
บ่ อืม
ภูเขาทองนี่บ่
บ่
<laughs> ปู่ทอง
ปู่ทองปู่ทอง
ปู่ทอง
อืม
ซื้อเพิ่นเตะ
ปู่ทอง
เคยไปติ
ในนามอืมปู่ทอง
ปูทองว่าซั่นพี่น้อง
อืม
ปู่ทอง
อืมอ่าแต่ผู้ทั้งผู้ใส่แล้ว
เป็นปู่
แอดมินกัน
ขี่ผ่านหลายผู้อยู่ดิปู่
เป็น
ผ่านหลายผู้สดใส่บ่ฮอดเนาะ
จักเพิ่นสิโบกขึ้นหมองได้
เจ้าเพิ่นสิขึ้นเต้นบ่ได้
เขาเจ้าเอิ้นปู่ทองบ่แต่ว่าเราเป็นโยมบ่เป็นพระ
เออในนาม อู้ ตนวิเศษเนาะจะเป็นหยังก็ได้
โอ้พรหมวิเศษโอ้เพิ่นมาใน
โอ้
อืม
ภาพนี่เนาะ
อืมใน
อืม
แต่เพิ่นเป็นปู่ทอง
ภาพปู่ทอง
อืม
อืม แต่เนาะบัดว่าเคยไปที่คิด
ปู่ทอง จะ
อืม
บ่ออก
ไปแบบไหนก็ได้เป็นผู้ใดก็ได้
อืม อืม
ปู่ทอง
อ่า โอ้ อันมาให้
คือที่
อืม
ที่ว่า
ครับ
ถูกละที่ว่าเมื่อกี้
โอ้ที่ปู่บอก
ห้า
โอ้
เก้าสอง
โอ้สาธุสาธุ
โอ้ ง่ายที่สุดอืม
สาธุครับผม โอ้พี่น้อง
ข้างล่าง
ครับ
สามศูนย์ เจ็ดศูนย์
โอ้
อืม
มาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู่
อืม
อืม
ปู่ท่องผู้เดียวบ่ให้นี่ปู่
ปู่ทองผู้เดียวเนี่ยจะไปเอาก็ผู้ใดอีก
โอ
โอ้อ่าอ่า
้วันปู่ฤาษีปู่ทองเด้อ
อืมปู
เมื่อปู่ฤาษีบอกว่าเออมาแล้วก็เชิญแขกเลยว่างั้น
พี่น้องเด้อ
โอ้เชิญแขกเลย <laughs> ให้สิ
เชิญแขกตามสบายเลยว่างั้น
เออให้แขกสายแสงเลย
เออ
ปาดโทษ
คืนคืนนี้ค่อยคุยกัน
เอาครับผม
อืม
เออตามนั้นล่ะพี่น้องคาดว่าสันเนาะ
ห้าเก้าสอง
ปู ปูเพิ่นมา
ห้าเก้าสอง
อืม
เมืองล่าง สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ หรือศูนย์เจ็ด
อืม อืม
อย่าสับออกจากนี่นะเมืองล่าง
โอ้
ชื่อในนามสมมุติปู่ทอง
โอ้ ปูท่อง
ปู่นี่แปลว่า ผู้มีอายุวรรณะสูงแล้ว
โอ้ครับผม
ทองนี่
โอ้
คือเราทำให้เป็นทอง
โอ้
เป็นนามที่มงคล
ค่ะ
อืม
จดจำเอาแค่นี้แต่ว่า จะอยู่พอดีว่าจะได้ไปส่งปู่กูแก้ว
โอ
เพราะว่ามันมีสามปู่อยู่นั่น
้ ครับผม
อืมเข้าใจป่ะนี่
เราเข้าใจปู โอ้
ต้องมาทุกปี
โอ้ ครับผม
แต่รอบนี้มาก็เลยโอ้
หืม
อืมค่ะ
อ่า
จะมาแวะนี่ตัวเขาไปก่อนนะ
โอ้ ก็เลยมาน้ำเลย
อืม
โอ้เพิ่นจะมางานสงกู
อืมถูกถูก
เพิ่นเลย เพิ่นเลยแวะมาให้โชคให้หมานก่อนเพิ่น อ่าสายยันถึงกันพี่น้องเพิ่นเลยแวะมา
เคยมาทุกปี
โอ้ครับ อืม อ่ะก็ พิจารณาเอาพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อโชคเพื่อหมานนำกันหึ นั่นล่ะ
ปู
โอ้ อืม อืม เป็นสนุกบาทพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมศูนย์สาม ป้าโทษ
อืม
อืม อืม
เจโตวิมุตติยาเจโตวิมุตติยา เจโตวิมุตติยา สุขะสุขะสุโขสุโข
สาธุสาธุ
อื ม อืม โอ้ อ่าพี่น้องแคป
ไหนว่าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขอ่าปูทอง เนาะเพิ่นว่าสำหรับพี่น้องเนาะ ให้มาแล้วครับผม
ห้าเก้าสองเหรอ
อ่าห้าเก้าสอง
สามศูนย์กับ
อืม
เจ็ดศูนย์อย่าลืมกลับนี่แหละพี่น้องพิจารณาเอา
อืมอ่าพี่น้องเนาะตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ